สวัสดีครับ มาพบกับครูพี่เอก ฮวงจุ้ยชีวิต กฎแห่งธรรมชาติเนรมิตชีวิตที่ดีนะครับ คลิปนี้อาจารย์จะมาแนะนำนะครับวิธีการออกแบบลายเซ็นมงคลชีวิตด้วยศาสตร์ตำราเบญจธาตุ นะครับ ให้พลังงานธาตุทั้งห้าภายในกายเราส่งเสริมและเกื้อหนุนชีวิตเราผ่านรูปลักษณ์ลายเซ็นที่ถูกต้องนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาแนะนำวิธีการเซ็นพยัญชนะในรูปแบบของพลังงานธาตุต่างๆนะครับ แต่ละคนมีพลังงานธาตุประจำตัวที่ส่งเสริมชีวิต ที่แตกต่างกันไป วันนี้นะครับอาจารย์จะมาเริ่มต้นที่ กอไก่ นะครับ ใครที่มีชื่อนำหน้าด้วยกอไก่เป็นตัวแรก และต้องการเซ็นนะครับ ให้ตรงตามพื้นดวงชะตาชีวิตของพลังงานธาตุ ที่เกื้อหนุนเรา หรือธาตุประจำตัวเราที่ส่งเสริมชีวิตเรานะครับ เริ่มต้นที่ธาตุไม้ ใครที่มีพลังงานธาตุไม้ส่งเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับ ตามพื้นดวงชะตานั้น กอไก่นะครับ ให้เซ็นนะครับ ลักษณะเป็นแท่งนะครับ เป็นแท่ง ของธาตุไม้ นะครับ ผอมสูงเพรียว ลักษณะเหมือนกับลำของต้นไม้ที่ใหญ่โต และแข็งแรงนะครับ ต่อมาธาตุทอง ใครที่มีพลังงานธาตุทองหรือธาตุทองประจำตัวให้คุณกับชีวิตนะครับ ลักษณะลายเซ็นธาตุทองจะเป็นลักษณะของวงกลม กอไก่นะครับ ลายเซ็นธาตุทองจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นะครับ ม้วนนะครับ เป็นวงกลม นะครับ อย่างนี้นะครับ มีตวัดตะขอเพื่อเกี่ยวทรัพย์เกี่ยวโชคเกี่ยวความสำเร็จนะครับ ส่วนใครที่มี ลายเส้น นะครับ พลังงานธาตุของ ธาตุน้ำที่ส่งเสริมดวงชะตาชีวิต หรือธาตุประจำตัวเป็นคนธาตุน้ำให้คุณกับชีวิตนะครับ ลายเส้นกอไก่นะครับ รูปลักษณ์ของธาตุน้ำนะครับ นะครับ มีลักษณะเป็นลอน นะครับ เป็นลอนคลื่นน้ำนะครับ เป็นลอนคลื่นน้ำนะครับ ส่วน คนที่มีพลังงานธาตุ ไฟ ให้คุณกับดวงชะตาชีวิตนะครับ หรือมีธาตุไฟที่ส่งเสริมดวงชะตาชีวิต นะครับ ลายเส้นกอไก่ของธาตุไฟนะครับ เป็นมุมแหลมของเปลวไฟ นะครับ เป็นมุมแหลมของเปลวไฟ นะครับ ส่วนท่านใดที่มีพลังงานธาตุดินให้คุณกับดวงชะตา หรือมีธาตุประจำตัวคือธาตุดินที่ส่งเสริมดวงชะตาชีวิต กอไก่ธาตุดินนั้นมีลักษณะนะครับ เป็นแท่งสี่เหลี่ยม นะครับ จัตุรัสนะครับ ของตัวแทนของพื้นแผ่นดินหรือธาตุดินนะครับ กอไก่ลายเส้นของธาตุไม้ที่ส่งเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับกอไก่ลายเส้นของธาตุทองที่ส่งเสริมดวงชะตาชีวิต กอไก่ของลายเส้นธาตุไม้ที่ส่งเสริมดวงชะตาชีวิต ลายเส้นของธาตุไฟที่ส่งเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับและก็ลายเส้นกอไก่ของธาตุดินที่ส่งเสริมดวงชะตาชีวิต ก็ ถ้าใครที่มีพลังงานธาตุใดให้คุณกับดวงชะตา นะครับและมี กอไก่เป็นตัวแรกของ ชื่อนะครับการเลือก นะครับพยัญชนะตัวแรกในลายเซ็นให้สอดคล้องกับพลังงานธาตุประจำตัวหรือธาตุ ที่ส่งเสริมดวงชะตาชีวิตเราเพื่อที่จะให้พลังงานธาตุนั้นส่งเสริมเกื้อหนุนชีวิตเราให้ดีขึ้นในด้านต่างๆนะครับ ใครที่สนใจให้อาจารย์วิเคราะห์ออกแบบลายเซ็นมงคลชีวิตให้ก็ติดต่ออาจารย์มาได้ที่ทางไลน์ของอาจารย์นะครับ พบกับคลิปต่อๆไปในเรื่องของฮวงจุ้ยและก็ศาสตร์ของลายเซ็นกับอาจารย์นะครับอย่าลืม ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ในทุกช่องทางของอาจารย์ให้ด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยขอบคุณครับ